มีแมว จะยึดครองโลก เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ของแมว ที่แมวจะต่อสู้เพื่อเกียรติยศ และความขี้อ่ะ อย่าฟังเพลงเยอะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ ไอ้สาวพวกเนี้ยลิขสิทธิ์เยอะ ไปเลย สวัสดีครับผม The Kla Dx ในเกม The Battle Cat หลังจากที่ช่อง หายไปนานเพราะว่ากูทุบไปแล้ว ผมจะควรจะซื้อดีไหมเนี่ย เท่าไหร่วะ 29 ดอลลาร์สหรัฐ คุ้มอยู่นะ ถ้าซื้อนี่น่าจะดีนะ มันเท่าไหร่ ผมจะลองซื้อนะครับ ถ้ามัน หลายร้อย ผมก็จะไม่ซื้อ เพราะผมเติมไว้แค่ 500ผมเติมไว้แค่500เอาล่ะครับ ผมก็มาเล่นเกมนี้เพื่อ ทำให้ช่องไม่ค่อยว่าง เป็นแมวนักขุดโฉม เรียกว่าเป็นลุงเลยครับ ได้อัพ speed up อันหนึ่งครับ Cat Food XP up Cat Food คูณ2ก็เยี่ยมนะ ผมจะตัดช่วงนิดนึงเพื่อไปดูวิดีโอ เนาะก็ไปซื้อวิดีโอเอาของหนึ่งให้มันคุ้มค่าไปเลย ฮิ เอาละครับ ส่งแมวไป คงจะน่าเบื่อแล้วสิ คงต้องไปสู้แล้ว สิ่งที่คนต้องชอบอยู่แล้วล่ะก็คือการสุ่มกาชาปอง หน้าแมวโง่ๆตัวหนึ่ง สุ่มหมดแล้วนี่มันแค่ normal กาชา ทุกคนอาจจะเคยเล่นแล้ว อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าตรงเมื่อกี้ทำอะไรครับ เป็น แลกบัตรการ์ดทอง Act Cash Upgrade สงสารเมียกู แล้วก็อัพไปแล้ว Let's going now me you yellow red ก็ go purple purple green green คืออะไร ผมจะลอง ด่านไหนดีอ่ะ ด่านนี้ผมจะมาผ่านให้ดูก่อนครับ ด่านที่แล้วทำให้ปวดหัวเลยติด ด่านเท่อะไรวะ ส่ง แมวยังลบออกไป เพื่อเป็นกองแท้ง กองหน้าที่แท้งไว้ก็พอตัวเดียวอะ SP มีประมาณสัก 3,000 ได้ครับ ไม่ก็500 It is the elephant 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 ผมนี่กลัวช้างอะ ผมกลัวช้าง ช้างในเกมนี้นะ ถ้าช้างตัวจริงอะผม เจอเยอะแล้ว ตามกรุงเทพ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งมันย้ายมาอยู่นี่ ก็ นั่นแหละเนอะ ชีวิต คนเราก็ทำได้แค่นั้นน่ะ เอาไปเลย บุ้ม ผมนี่เกลียดช้างตรงนี้ ว้าว ถ้าใครเคยเล่นจะติดช้างมากที่สุดใช่ไหมครับ ผมนี่แหละครับคนหนึ่ง เอีย บอดี้ฮึม เบื่อแมวกำแพงบอกว่า ฉันนี่โชคร้ายจริงๆเลย โอ้ช้างอีกตัวจะมาแล้วอ่ะ เจอ โอ้ นี่นะครับผมติดช้าง ผมควรจะเก็บ Crazy Cat ก่อน ซึ่งไม่น่าจะผ่าน ถือว่าไม่ให้ channel ว่างก็แล้วกัน ไม่ต้องการซับมากหรอกแค่ คนรู้จักกูสัก10คนก็ยังดี ผมจะเอาที่ Yellow มันเป็นยังไงวะ Ray of God ฮะ God เทพเจ้า ด่านมันจะเป็นยังไงนะ ผมนี่กลัวมันอะไรออกแปลกๆออกมา ไม่ใช่เจอโนวาพรีมนะ โอ้ ม้าสวรรค์ วิ่งเร็วชิบหาย อะไรวะ ช่างเหอะ อู้ม้าสวรรค์2 ตบมันลูกพ่อ อย่าคิดมากครับผมแค่ใส่ซาว โอ้ย ฉันตายแล้วเฮ้เพื่อนๆเรา แมวทุกตัวจะฆ่านายไม่หรอกเว้ยฉันเป็นหมอ เฮ้ยโย หมอเก่งที่สุดโอ้ เป็นน้องเทพแต่กูแม่ไม่มีขามึงเป็นแมวอัปลักษณ์ ช่างมึงดี โอ้ หมานี่ตายรัวๆ ผมว่าด่านนี้มันชอบมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ หนึ่งสองตัวเหี้ย ไม่บอกว่ามีฮิปโปด้วยนะ มันมาสอง กัดทีนึงนี่เจ็บเลย มันก็จริงๆมันก็จริงๆ That is gosh ไม่ใช่ก็อดซิลล่านะ ต้องมีพลังแห่ง ผู้กำกับหนัง รู้สึกว่าผู้กำกับหนังช่วยอะไรไม่ได้เลย ไม่มีแกงแกงอ่ะ รู้เดี๋ยวว่าต้องตาย ลาก่อย โลกใบนี้ การแพ้หนึ่งครั้งก็ไม่ได้คิดว่าแล้วว่าแพ้หมดนะครับ แต่กูเสียดาย XP ฟันแล้วก็ฟันให้เป็นใน XP มา อ่านไม่ออก ไปเล่นที่อื่นไป Love is แกนี่โอ้ยปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวโอ้ ไปเยี่ยวมาแล้วครับ ผมจะลองด่าน ทำรัน attack เป็น of the sunrise ผมอ่านมั่วนะครับ ผมเป็นโรคปอดด้วย นี่มันด่าน hardcore แล้วไหม War of My War of Me หน้าตาด่านนี่ไม่น่าเล่นเลย อยากลองเนี้ย ผมไม่ผ่านสักด่านนะวันนี้ แต่ว่า เฟลทั้งเกมนี้เลยครับ ไม่มีด่านจะเล่น เพลงมาผมก็รู้แล้ว เพลงที่เฮี้ยที่สุด มันบอกว่ามีบอสออกมาแน่นอน โอ้โห Red Snake โอ้โห แล้วมึงเลือดน้อยกว่างูเอ๋ย ยังไม่เอาเป็นเลเวล2เลย เออ อินโมเฮีย เอเลสเนก งูเฮีย มันไม่ใช่งูกระจอกซะด้วยสิ ผมนี่จะเรียกว่าจินโอกาสายพันธุ์ย่อย ผมจะได้ DS วันไหนไม่รู้ ผมมาลูกพ่อ ใจฟ้าไปก่อนเพื่อ ผมปวดหัวครับไม่อยากพูดมาก เมื่อคืนไม่ได้นอนครับปวดหัวมากเลย ไม่ได้กินเหล้ามาครับ ผมเป็นคนกินเหล้าก็จริง แต่เมื่อวานผมไม่ได้กินแค่ขวดกระทิงแดงก็สองขวด ไม่ปวดหัว โอ้ยแมวกู โอ้ผมรู้สึกว่าผมอัดนานก็แบบนี้ พื้นที่เต็มเลยเนี่ย ซึ่งผมลบเกม Monster Hunter ออกเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่กว่าเกม Maple M ผมเป็นคนรักสองเกมนี้มากเลยโปเกมอนด้วย เราต้องค่อยตั้งใจครับอย่าเร่งรีบ สมาธิ จะเกิดได้ต้องตั้งใจ เอาชนะ เกิดได้ถ้าเราตั้งใจแบบนี้ แต่วันนี้ผมไม่รู้ว่าเราทำได้ โอ้ย มิสเตอร์พิกเกอร์อย่าทำแบบนี้ คือว่าฉันเกลียดงู งูในชีวิตจริงผมก็เจอมาเยอะแล้ว ซึ่งไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ถ้าเราไม่ไปยุ่งนะ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นพวก ที่บ้านผมเขาเรียกว่างูสิงครับ งูจงอางนา เพราะผมอยู่ชนบทนี่แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าที่คนมาอยู่นี่น่าเบื่อหรือเปล่าโอ้ กูจะรีบอัพทำไมเนี่ย ว้าวเมียว นั่นคือแมวที่ชี้ไม้ ที่น่ากลัวที่สุดในสามโลก ผมรีบบังเกิดมังกรไว้ก่อนเลยครับ เออ บัม ไม่เอา ผมเห็นแมวตัวนี้ว่าน่าจะตีแรงโคตรเลย <laughs> ตีว่าก็98ถือว่าวันนี้อินิ เฟอร์ ผมอัพแมวก่อนไปดีไหมเนี่ย ไม่พอครับไม่พอ วันนี้จะเป็นอีโวได้บางแต่เลเวล20เป็นก๊อต เจอ ไม่ต้องอ่านแล้ว ผมว่าควรปิดวิดีโอได้แล้ว ปวดหัวอยากกินยาพารา โอ้ย ก็ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ ลาก่อนเพื่อน เย้